อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
สองแข้งบาร์ซ่าบอกปัดลดค่าจ้างเพื่อเปิดทางให้เมสซี่คืนสู่ถิ่นคัมป์นู บาร์เซโลนาจืดสนิทหลังสองแข้งดังอย่างฟองเกติเย่และอเดตคิสเตนเซน บอกปัดลดค่าเหนื่อยเพื่อเปิดทางให้เมสซี่คืนถิ่นคัมป์นู บาร์เซโลนาจ่าฝูงลาลิกาสเปนยังต้องเผชิญอุปสรรคในการคว้าเลียโนเลเมสซี่หัวหอกเลือดอาร์เจนตินกลับมาค้าแข้งในถิ่นคัมป์นูอย่างต่อเนื่อง เมื่อฟองเกติเย่และแอนเดสคริสเตนเซนปฏิเสธที่จะหั่นค่าเหนื่อยของตัวเอง เพื่อเปิดทางให้เจ้าของบัลลงดอร์เจ็ดสมัยหวนกลับมาสวมชุดเจ้าบุญทุ่มอีกครั้ง ด้านกฎควบคุมการเงินอันเข้มงวดของลาลิก้าบาร์ซ่าจำเป็นจะต้องลดค่าเหนื่อยนักเตะลงมาให้ได้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบล้านปอนด์เพื่อเปิดทางให้เมสซี่คืนถิ่นเก่าหลังหมดสัญญากับ PSG ในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามสปอร์ตสื่อดังของสเปนรายงานว่าความพยายามครั้งแรกของบาร์ซ่าต้องประสบความล้มเหลวเมื่อทั้งเคสซิเย่และคริสเตนเซนไม่ยอมลดค่าเหนื่อยลงมาตามข้อเสนอของสโมสร โดยอ้างว่าพวกเขาเสียสละมามากพอแล้วจากการเลือกย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่าแบบไร้ค่าตัวพร้อมปฏิเสธข้อเสนอจากสโมสรอื่นที่ยื่นมาให้ในช่วงเวลาเดียวกัน ทั้งนี้คาดว่าบาร์เซโลนาจะยังเดินหน้าเจรจากับตัวแทนของเมสซี่ต่อไป เพื่อบรรลุข้อตกลงในการดึงเมสซี่คืนถิ่นเก่าให้ได้ ขณะที่ PSG ก็ดูจะพร้อมปล่อยดาวเตะแชมป์โลกออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ตามแผนการสร้างทีมชุดใหม่ โดยเน้นการปั้นดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสขึ้นมาใช้งานเช่นกัน แคมเปสแนะเมสซี่อย่ากลับบาร์เซโลนา มาริโอ เคมเปสระบุ เลโอเนล เมสซี่ไม่ควรจะหวนซบบาร์เซโลนาโดยบอกว่าการอยู่กับ PSG จะส่งผลดีไปจนถึงโอกาสที่เมสซี่จะได้เล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก แถมบอกว่าตอนนี้บาร์ซ่ามีปัญหาเยอะพอตัวด้วย มาริโอ เคมเปสตำนานดาวเตะอาร์เจนตินกล่าวว่า เมสซี่ดาวยิงรุ่นน้องไม่ควรจะย้ายกลับมาอยู่กับบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่แห่งลาลิกาสเปน อนาคตของเมสซี่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนหลังเขาเหลือสัญญากับ PSG จนถึงช่วงซัมเมอร์นี้และยังไม่มีสัญญาณเลยว่าเขาใกล้จะต่อสัญญากับทีม ซึ่งนั่นทำให้กระแสข่าวของเขากับบาร์เซโลนารุนแรงอย่างมากในช่วงหลายวันที่ผ่านมา ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องดีต่อเขาที่เขาจะกลับไปที่บาร์เซโลนาการเล่นที่ฝรั่งเศสจะส่งผลดีกับเขามากกว่าเพราะมันจะทำให้เขาได้เล่นฟุตบอลโลกครั้งหน้าแบบไม่ต้องเจอกับความวุ่นวาย เขาควรจะอยู่ที่นั่นต่อไป นอกจากนี้เป้าหมายของบาร์ซ่ายังดูต่างไปจากแต่ก่อนด้วย พวกเขาอยู่ระหว่างการรวมทีมกันใหม่หลังจากที่เขาย้ายออกไป บาร์ซ่ามีปัญหาเยอะมาก บาร์ซ่าวางแผนหาเงินเพิ่มจากลามาเซีย สำนักงานเก่าลามาเซียของบาร์เซโลนาจะถูกแปลงโฉมเป็นพิพิธภัณฑ์ ซึ่งเป็นแผนหารายได้เพิ่มเติมของทัพบาร์เซโลนา ฮัวกินมาโรโต ผู้สื่อข่าวของเดียโรอาสรายงานเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่า บาร์ซ่ากำลังเจรจากับ เตเลโฟนิก้า บริษัทโทรคมนาคมยักษ์ใหญ่ของสเปน เกี่ยวกับการแปลงสำนักงานเก่าของลามาเซีย เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีธีมของเลโอเนลเมสซี่ เพื่อหารายได้เข้าสโมสรเพิ่มเติม บาร์เซโลนาวางแผนใช้สำนักงานเก่าของลามาเซีย เป็นเครื่องมือทางการเงินล่าสุด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในแผนการนำเมสซี่หวนคืนสู่ถิ่นคัมป์นูในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากสถานะทางการเงินในปัจจุบันสโมสรทำให้พวกเขาไม่สามารถเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่ในฤดูกาลหน้าได้ ตามรายงานระบุว่าบาร์เซโลนาจะสร้างพิพิธภัณฑ์เมสซี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบ interactive ซึ่งจะเป็นผู้นำระดับโลกในการใช้เทคโนโลยีอันล้ำสมัยที่อุทิศให้กับกัปตันทีมชาติอาร์เจนตินา บาร์เซโลนาคาดหวังว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวและแฟนๆจากทั่วโลก และเงินรายได้จะถูกนำมาใช้เพื่อนำกองหน้าอาร์เจนตินกลับมายังถิ่นคัมป์นู